ส่วนกรณีนี้มีการเรียกรับผลประโยชน์จากประชาชนจริงๆค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่สำนักงานเขตลาดกระบังนะคะคือมีประชาชนเขาไปติดต่อยื่นขอแบบในการต่อเติมอาคารพาณิชย์ที่อยู่อาศัยนั่นแหละ
ครับ
ยื่นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะค่ะพฤศจิกายนยื่นมาตลอดจนเมษายนก็ไปยื่นอีกแต่ก็ไม่ผ่านทางนายช่างอาวุโส
อืม ครับ อืม ครับ
ฝ่ายโยธาเนี่ยไม่เซ็นให้สักทีจนสุดท้ายนายช่างอาวุโสท่านนี้บอกว่าอยากได้ลายเซ็นไหม
อืม ครับ อืม
จ่ายมา 50,000เขาก็เลยไปร้องกับปปช.นะคะแล้วก็วางแผน
โอ้ อืม
ล่อซื้อว่าอย่างนั้นื
อ ม
ในขณะที่ ทางประชาชนเนี่ยเขาเอาเงินไปให้นะคะแล้วทีนี้เนี่ยก็เข้าจับกลุ่มเลยเมื่อวานเนี้ยค่ะใช่ค่ะตำรวจกองบังคับการกองปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปช.และเจ้าหน้าที่ปปป.ปฏิบัติการจับกลุ่มนายช่างโยธาอาวุโสสำนักงานเขตลาดกระบังในจังหวะที่กำลังเอาซองเงินเนี่ยออกมานับเลยนะคะเพราะว่าเรียกรับเงินจากประชาชนเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มทันทีเลยแล้วก็เตรียมขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินและผู้ที่เกี่ยวข้องเพราะเชื่อว่าไม่น่าจะทำคนเดียวค่ะโดยการเข้าจับกุมนายวิโรจน์อายุ
ครับ คาหนังคาเขาเลยอืม
59 ปีเป็นนายช่างโยธาอาวุโสสำนักงานเขตลาดกระบังเกิดขึ้นหลังจากที่มีผู้เสียหายเขาไปร้องเรียนว่าถูกนายวิโรจน์เรียกรับเงินสินบนเพื่อแลกกับการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารเจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนนำเงินสด 50,000 บาทที่ทางคุณวิโรจน์เนี่ยเรียกรับมาส่งมอบให้กับคุณวิโรจน์ที่ห้องทำงานก่อนจะทำการจับกุมคุณวิโรจน์ก็รับสารภาพทันทีนะคะคือตอนแรกเนี่ยก็ กระอึกกระอักกระตุกกระตักเหมือนจะไม่รับแต่ทีนี้เนี่ยด้วยหลักฐานมันคามือค่ะกำลังนับเงินอยู่เลยเนี่ยนะคะ
อืม ครับ อ้อ
ก็เลยรับสารภาพแต่ว่าตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะว่าทำคนเดียวตอนนี้กำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปกรณีนี้เนี่ยผู้เสียหายอะค่ะเขาไปยื่นแบบก่อสร้างขอต่อเติมที่พักอาคารแบบอาคารพาณิชย์ขนาด 400 ตารางเมตรตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะปี 2565 แต่ว่า นายช่างโยธาอาวุโสสำนักงานเขตลาดกระบังคนนี้เนี่ยให้ไปแก้ไขใบขออนุญาตหลายครั้งเลย
อื
นะแก้มาหลายครั้งก็ไม่ผ่านสักทีสุดท้ายก็เลยพูดเอ่ยปากขึ้นมาเลย
ม ครับ อืม
บอกว่าถ้าหากว่าจะให้เซ็นอนุมัติให้เนี่ยอยากได้ลายเซ็นเนี่ยต้องจ่าย 50,000 บาท
อืม
ผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจแจ้งความนะคะในส่วนของกทม.ก็ได้สั่งพักราชการแล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วโดยคุณเฉลิมพลโชตินุชิตรองปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กำชับให้จัดการเด็ดขาดโดยกำชับให้ใช้ยาแรงกับข้าราชการที่ทุจริตพร้อมแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนถ้าหากว่าจะยื่นขออนุญาตต่อเติมอาคารขนาดไม่เกิน 350 ตารางเมตร สามารถทำผ่านทางออนไลน์ได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องไปติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเขต จะช่วยลดปัญหาไปได้ ก็ยอมรับนะคะว่าเฉพาะเขตลาดกระบังเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเยอะเลย คุณผู้ชมก็น่าจะเคยได้ยินข่าวแหละ
อืม
หรือว่าหลายท่านเคยโดนแบบนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะคะในไลฟ์สดนะคะ
ใช่ อืม ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างที่ปปช.กำลังตรวจสอบตามข้อมูลและเบาะแสที่ได้รับเข้ามาค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เข้าไปร่วมกันเนี่ยหลายหน่วยเลยนะคุณผู้ชมอย่างของตำรวจเนี่ยก็จะเป็นปปปใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากองค์กรอิสระอย่างปปชแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปปทด้วย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยทางด้านตัวคุณวิโรจน์เนี่ยนะที่ถูกจับไปเนี่ยเขาซัดทอดนะคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแค่หน้าเสือ
ค่ะ อืม
เขาได้แค่ประมาณ 5-10% ที่เหลือเนี่ยไปส่งต่อคนที่คนอื่นอีกนะ
ค่ะ ที่สั่งการมาอีกทีหนึ่ง
ที่สั่งการมาอีกทีแล้วก็มีรายงานว่าในการจับกลุ่มเนี่ยที่ใต้โต๊ะเนี่ยเจอกล่องใส่เงินไม่ใช่แค่กล่องที่ล่อซื้อ 50,000 บาทอันนี้อันที่กำลังเอา ธนบัตรมาเรียงเนี่ยเพราะว่าทีแรกเนี่ยไม่ยอมรับนะคุณผู้ชมทีแรกเนี่ยบอกว่าเป็นเงินค่าธรรมเนียมโน่นนี่อะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเขาเอาธนบัตรมาเรียงให้ดูเพราะว่า ก่อนที่จะเข้าไปล่อซื้อตรงนี้เนี่ยได้ไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ถ่ายสำเนาธนบัตรแต่ละฉบับเอาไว้เรียบร้อย
ใช่
ที่สถานีตำรวจแล้วนะแล้วก็เลยตอนนี้จำนนด้วยหลักฐานถึงได้ยอมรับทีนี้มีรายงานว่าใต้โต๊ะเนี่ยมันมีกล่องใส่เงินลักษณะเดียวกันแบบนี้อีก
ค่ะ
ดังนั้นจึงต้องไปตรวจสอบเพราะว่า
อืม
จริงๆคนนี้ย้ายมาจากสำนักงานเขตอื่น
เพิ่งย้ายมาต้นปีนี้เอง
ย้ายมาต้นปีที่แล้วอ๋อนะก็เลยต้องดูว่าทำแบบนี้อีกหรือเปล่าแล้วเงินไปถึงใครบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
สลับ